เนี่ยนะคะทุกท่านค่ะอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะเข้าสู่งาน Unilever แจกหนักจัดเต็มบ้านสะอาดเฮงยกตระกูลและสำหรับในวันนี้นะคะโอ้โห คนเยอะมากวันนี้มาทำอะไรกันคะมารอใครคะ โอ้โหหรือว่าเขามีอีกชื่อนึงว่าอะไรนะ หมายักษ์กับแมวน้อยนั่นเองนะ วันนี้สำหรับหมายักษ์กับแมวน้อยมาจากในเรื่องของคุณชายนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้โอ้โหบอกเลยว่า Unilever ของเราค่ะมาพร้อมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้รวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะที่มามอบให้กับทุกท่านถึงที่บิ๊กซีพระราม 4 แห่งนี้แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับในวันนี้ก่อนที่กิจกรรมของเราจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งใกล้แล้วค่ะอีกเพียงแค่ไม่ถึง 10 นาทีคุณจะได้เจอกับเขาอย่างแน่นอนนะคะกับคุณแจมและคุณฟิล์มนั่นเองและสำหรับในวันนี้ค่ะกับสินค้าของ Unilever Home Care ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Breeze Excel นะที่เป็นในเรื่องของการซักผ้าสูตรน้ำนะขจัดคราบสกปรกต่างๆนะที่ติดค้างยาวนานอยู่บนเสื้อผ้าของคุณเนี่ยมากกว่า 72 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องแช่แล้วก็ไม่ต้องขยี้ด้วยไหนใครใช้ Breeze Excel อยู่บ้างเอ่ย โอ้โห มีหน้าล่ะมีแต่คนเสื้อผ้านะคะสะอาดสะอาดสะอาดเท่านั้นเลยนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆเนี่ยในเรื่องของการซักผ้ากับผลิตภัณฑ์โอโมนั่นเองนะซึ่งสำหรับตัวนี้โอโมจะทำให้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยดูสดใสดูเปล่งปลั่งดูเป็นประกายไหนใครใช้โอโมบ้าง โอ้โห นี่ก็สีสันเป็นประกายอยู่ด้านบนเวทีสีเสื้อแตกตามากเลยค่ะสำหรับลูกค้า